ช่วงนี้รายจ่ายเยอะกันนะครับ นอกจากค่าไฟจะแพงขึ้นแล้ว สังเกตกันไหมครับว่าวันนี้เนี่ยราคาไข่ไก่ ราคาเนื้อหมูมีการปรับขึ้น และมีแนวโน้มว่าจะปรับเพิ่มขึ้นไปอีกในช่วงเทศกาลตรุษจีน ล่าสุดทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สั่งให้กรมการค้าภายในไปหาทางแก้ไขปัญหาครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงประเด็นไข่ไก่ปรับราคาขึ้น ซึ่งตอนนี้ไข่ไก่คละหน้าฟาร์มอยู่ที่ฟองละ3บาท70 สตางค์สวนทางกับที่สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ประกาศราคาแนะนำที่ฟองละ3บาท80 สตางค์ซึ่งเป็นการประกาศราคาแนะนำที่ไม่สะท้อนกลไกตลาดที่แท้จริง จึงได้สั่งการให้กรมการค้าภายในไปดูว่าจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไรต้องไปดูที่โครงสร้างราคาเพื่อแก้ไขปัญหาทั้งระบบ รวมถึงราคาเนื้อหมูและสินค้าแต่ละตัวที่ปัจจุบันต้นทุนสูงขึ้น โดยจะเร่งแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุด ทีมข่าว MONO29 ของเราได้ไปพูดคุยกับร้านขายข้าวแกงด้วยนะครับ ปรากฏว่าบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าหลังราคาวัตถุดิบในการทำข้าวแกงเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง มันก็กระทบกับราคาขายเหมือนกัน เพราะว่าค่าแก๊สก็ขึ้น น้ำตาลทรายก็ขึ้น ล่าสุดไข่ไก่ยังแพงขึ้นอีกต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่สูง แต่ขึ้นราคาขายไม่ได้ ก็อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลให้ช่วยดูแลเรื่องของแพงหน่อย เพราะตอนหาเสียงก็พูดเอาไว้ว่าจะดูแลให้ข้าวของถูกลง แต่จนถึงตอนนี้ของแพงขึ้นทุกอย่างครับ